ความสวยไม่ขาดใครเห็นก็ชม น่ารักเหลือล้นเรานี้ นางกองตัวน้อยออกหน้าเวที จะเล่นเต็มที่ไม่น่าอาย สีรุงกาบก้ม ผู้ชมอีกครั้ง จะเล่นให้ดังติดใจ
ต้นเป็นโจกขอบอกตัวผมก็ออกอัลบั้ม ขายดีเหลือล้ำ ว่าทั่วโลก เพลงแรกคือคักอกหักที่ชักโคกขายดีทั่วโลกละหลายแห่ง ทั้งเพลงแอบดู ที่รู้เดิม ต้นขอ confirm ว่าดัง เพลงดีจะตาย คงได้หลายตังใครสั่งจองบ้างฝากแบ่ง เพลงใหม่ล่าสุดพุ่งกระฉูดเหลือล้ำว่าเพลงใหม่ล่าสุดพุ่งกระฉูดเหลือล้ำ ก็คือเพลงรูช้ำเพราะทำแรง
พี่
ว่ายังไงน้อง
พี่รู้ไหมเนี่ย พ่อกับแม่เนี่ยก็ได้ตายไปนานแล้วนะ
เหลือแต่กระดูกแล้วทุกวันนี้
โอ๊ย ฉันหมายถึงเนี่ยฉันน่ะเป็นน้องสาวคนเดียวของพี่นะ
ก็พ่อแม่ตายไปเนี่ยทุกวันนี้จะเอากระดูกแม่ต้มกินแล้วเนี่ย
โอ๊ยพี่ก็บ้าไง ฉันก็แค่รู้สึกว่าทุกวันเนี่ยฉันน่ะไม่ได้เหมือนน้องสาวพี่เลยอะ
ทำไมเล่า
โอ๊ยจะมาเหมือนได้ไงล่ะแม่ก็ดูสิทุกวันทุกวันเนี่ยไอ้น้องสาวคนนี้หางานหาเงินทำงานทุกอย่างพี่ชายไม่เคยทำอะไรเลยอะแล้ววันๆนะขี้เกียจนอนเวลาเราบ่นก็หาว่าเราบ่นไม่เคยคิดจะไปหาเงินหาทองให้มาไงเล่า
ก็พี่โตมาก่อนเนี่ย พี่เกิดก่อนโตก่อน เป็นรุ่นน้องเป็นเด็กเป็นรุ่นน้องกว่ามันก็ต้องทำงานเลี้ยงพี่สิจะเนรคุณพี่หรือไงน้อง
พี่อย่ามาว่าฉันนะฉันไม่ชอบ ฉันพูดตรงๆเลย
ไม่ได้ว่าเลย
พี่ฉันเหนื่อยอะวันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอะ
เหนื่อยก็ไปทำงานสิแล้วจะเอาอะไรกินล่ะคะ
ดูมันสินะ ดู ขนาดพูดอยู่ว่าน้องเหนื่อยก็ยังจะให้น้องไปทำงานคอยดูนะถ้าวันนี้ไม่ไปหาเงินแล้วก็น่าดูเลยฉันนี่เนี่ยจะบ่นให้น่าดู ดูสิขนาดเราพูดแม่ๆยังจะหลับอีกนี่พี่ ฟังฉันพูดบ้างไหมเนี่ย
ตาหลับแต่หูพี่ฟังอยู่
อ๋อหูพี่ฟังใช่ไหมแต่ฉันอยากให้พี่ตาเนี่ยไม่หลับได้ไหมฟังฉันพูดซะหน่อยวันนี้น้ำเนี่ยดูสิเนี่ยน้ำเนี่ยก็ไม่มีกับข้าวก็หมดแล้วเงินในกระเป๋าก็ไม่มีฉันรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยรู้สึกปวดหัวไม่
อะไรแล้ว
จะหลับไปทำไมเนี่ย
ไม่ได้หลับหูกูฟังอยู่เนี่ยมึงก็ฟังกูที่น้อง
พอกันทีฉันไม่พูดแล้วฉันขี้เกียจพูด
เอ้าไม่พูดก็หูปากเป็นใบ้ไม่พูดถามจริงๆเถอะ
ฟังฉันนะ วันนี้
ทำไม
ฉันจะไม่ไปทำงาน
เอ้า
แต่ ฉันจะให้พี่
ไปไหนเอ้า
ไปทำงานไปหาเงินฉันอยากรู้ว่าพี่จะเลี้ยงน้องคนนี้ได้ไหมมีข้อแม้
มีข้อแม้อีกอะ
ไปหาเงินวันนี้ถ้าไม่ได้เงินกลับมาพี่หัวแตก
มันเป็นน้องหรือเป็นแม่ทุกวันเนี้ย การศึกษาไม่มีเรียนก็ไม่ได้เรียน อ่ะจะลองเป็นโจร ดูต่อไปจะเป็นโจรได้เปล่า
พี่เบ่งบ่ายนี้เราหลงทางมาถึงไหนแล้วเนี่ย
แหม อ้าวหยุด
พี่ใครกันน่ะ
เดี๋ยวพอคุณพอทูลหัวพอรูปหล่อแหมอยู่ๆมาบอกหยุดเจ้าเป็นลูกไข่หลาเต้ามาจากดาวแดนใดมีชื่อเรียงเสียงเรียงดูมันเดินทางขวางทางรักตัวกลัวตัวให้รีบหลบตัวนะไม่งั้นเจ้าจะเสียตัว
นี่
จะตอบประโยคไหนถูกเนี่ย
คุยให้รู้เรื่องดูเขา
ก็คุยอยู่
ขุนโจร
ใครมาจากไหนนะ
เจ้าเป็นขุน
เป็นโจร
ตกลงเป็นโจรหรือเป็นโจร
เป็นโจรปุ้มปุ้ย
จนปุ้มปุ้ยด้วยไม่เคยเห็นนั่นน่ะเคยเจอแต่โจรสามแม่ครัว
มีของมีค่าส่งมาให้หมด
ไม่ให้
โอ้ยพี่เขาจะปล้นเราอะ
แต่ว่า
เราจะทำยังไงกันดีเล่า
จริงเดี๋ยว
ไวๆส่งมาให้หมด
โอ้ยใจเย็นครับพี่ชายใจเย็น
ใจเย็นๆคืออย่างนี้ครับ อย่าว่างั้นงี้เลยผมไม่เคยโดนจี้มาก่อน
อ๋อไม่เคยโดนปล้น
ครับมันจะต้องทำยังไงมั่งพี่
ต้องทำยังไงบ้างเวลาโดนปล้น
ผมต้องทำตัวยังไงพี่สอนผมได้ไหมครับ
สอนได้
สอนได้ จริงอ่ะ
จริงๆ
สอนให้หน่อยนะครับผมโดนจี้สมมติว่าผมเนี่ยเป็นโจรบ้างผมเป็นคุณเป็นเจ้าทรัพย์
โอ้
ใช่ใช่
ผมจี้คุณแล้วผมต้องทำไง
ไปเอาอุปกรณ์มาก่อน
ได้ไปเอาอุปกรณ์มา
ไปเอาอุปกรณ์มา
อุปกรณ์ใช่ไหม
ไปเอาอุปกรณ์มาเดี๋ยว
ลองไปหยิบมาดิลองไปหยิบมา
การเป็นโจรมันไม่ยากเลย
เป็นไม่ยากใช่ไหมพี่
มันไม่ยาก
โอ้โดนปล้นก็ไม่ยากเป็นโจรก็ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
ทำยังไงเนี่ยได้อุปกรณ์มาแล้วทำไงครับ
พี่ลองสอนดู
มาพันรอบตัว
มั
มัดรอบตัว
ดเจ้าทรัพย์ก่อนเลยว่างั้นเถอะ
ใช่เลย
ต้องมัดเจ้าทรัพย์ใช่ไหม
ได้ มัดเจ้าทรัพย์เลย มัด
ต้องมัดให้แน่นะ
แน่น
เป็นโจรไม่ยากนะสอนให้
ผมก็ไม่เคยโดนปล้นมาก่อนพี่ ใครจะไปรู้ล่ะ
เอาให้แน่นะไม่นั้นจะทรัพย์หนี
ได้
เอาให้แน่นนะ
ไม่ต้องกลัวแน่นอยู่แล้วละ นี่
มัดให้แน่นเดี๋ยวเจ้าทรัพย์หนี
นี่ อ๋อมาให้แน่น อ๋อโดนปล้นต้องมัดอย่างนี้ก่อน
พอมัดเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับพี่
พอมัดเสร็จ
พอมาเสร็จแล้ว
มัดเสร็จ
ซ้อมเจ้าทรัพย์
ฮะ
ซ้อมเจ้าทรัพย์
ซ้อมเจ้าทรัพย์ถ้าได้เดี๋ยวเจ้าทรัพย์ร้องต้องปิดปากเจ้าทรัพย์หน่อย
ต้องปิดปากก่อน
แน่ นี่ซ้อมซ้อม
พร้อมเลย
ซ้อมเลยซ้อม นี่ ซ้อมแล้วยังไงต่อ
เร็ว
ยังไงต่อพี่
ไปเลยไปเลย
อะไรล่ะ
อะไรล่ะพี่เป็นอะไร
กูไม่เป็นแล้วเจ้าทรัพย์อะ
อะไรจะเป็นอะไรเป็นโจรต่อ
เป็นโจรต่อ
อะไรจะทำยังไง
ว่าทำไง
ไม่ปล้นผมแล้วใช่ไหม
แอบ ปล้นกูปล้น
เอา
เจ็บตัวขึ้นมาแล้วรออะไรล่ะ
ไม่ยอมเลยอย่าปล้นต่อเลย
รออะไรเจ็บตัวโอ้ย
ถ้าอย่างนั้นก็ลองมาสู้กันหน่อยสิ
มาสิ
ถ้าคิดว่าชนะเราได้ก็เอาไป
พี่เบ่งใจเย็น
โอ้ย โอ้ยมาคุณเอ้ย
โอ้
เอาซะเชียวเชียว
พี่เบ่งระวังด้วย
โอ้ย หลบทำไมวะน่ะ
โอ้
ใจเย็นพี่
ที่ซ้อมไม่ใช่อย่างนี้เท่
อ้าวแหม ลืม
ลืมเดี๋ยวผีกาพัก
เอา ไอ้
เป็นไรหรือเปล่า
โอ้โห อ่ะ
เนี่ย
ทำไมนะ
ตีนเต็มตาเลยเนี่ย มันต่ำตีนอะ
โอ้โหเปื้อนเลยนะ
ตีนมันต่ำ
อะไรหน้ากูเปื้อน
เท้าเปื้อนเนี่ย
ต่ำตีนต่ำ
ไม่ต่ำหรอก
รู้ได้ไง
เคยขึ้นเครื่องบินมาแล้วสูงลิฟต์เลย
เคยเรื่องมีไหม
อ่ะขอโทษเอาใหม่เอาใหม่
เข้ามา
ค่อยๆสู้กันพี่
จะอยู่เลยมึงอ่ะ
โอ้โหยังไงเขาก็สู้พี่ไม่ได้เขายอม
ยอม
แย่
แล้ว
ยอม
เป็นโจรจำเป็นยอม
อ้าวเป็นโจรจำเป็นเหรอ
โจรจำเป็นจ้ะ
ลองเรียกเขามาถามนี่ทำไมต้องมาเป็นโจรด้วย
ชื่อเรียงเสียงเรียง
ชื่อเลี้ยงเสียงไร
ชื่ออะไรอ่ะ
เนี่ยนะ แบน
แบน นอบหอบหอบเฮ้ยนี่เบ่งเบ่ง
พี่แบน
เบ่ง
อันนี้อายัน
อายัน
ขอถามสักนิดนึงเธอแบน
ครับ
อยู่ดีทำไมต้องมาเป็นโจรล่ะ
ใช่
น้องสาวบังคับมา
น้องสาวบังคับมา
บังคับให้เป็นโจร
ไม่มีตังค์
อ๋อไม่มีตังค์
ใช
ทีห่ลังนะไม่มีตังค์เนี่ยบอกเราอายันกับพี่เบ่งดีๆก็ได้
นี่
บ้านรวย
บ้านเราเนี่ยมีเงิน
ฮะ ถูก
เดี๋ยวไปบ้านเราเลยถึง
ปุ๊บกินปั๊บ
ปั๊บ
กินปุ๊บ
จริงนะ
จริงสิ
พาไปเลย
ตามไป
ถ้างั้นตามอายันมาเดี๋ยวจะพากลับบ้าน
มา
โอเค
ตามมาตามมา ถึงปุ๊บกินปั๊บถึงปั๊บกินปุ๊บ
อย่าหลอกกันนะ
ไม่ต้องกลัวเลย
โอเค
อ่ะ หยุดทำไมเนี่ย
ไม่มีบ้านเลยเอา
เป็นไร เฮ้ยเป็นอะไรไอ้ยันเป็นไร
เป็นไร
กลับบ้านไม่ถูกพี่
กูจะบ้าดูน้องกูนั่น บ้าไปแล้วเอางี้ตามพี่มา
ถูกเลยนะ
ตามพี่เบ่ง
ตามพี่มาโอ้โธ
งั้นพี่เบ่งนำทางเลย
หิวพอดีหิวพอดีนำไปเลยนะ
โง่ชิบ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แหม
รู้ทางกลับบ้านก็ไม่บอก อะไรพี่ถึงแล้วเหรอ
ช้าก่อนช้าก่อนใจเย็นๆ
ถึงอะไร
ถึงแล้วใช่ไหม
กูก็จำบ้านไม่ได้
โอ้โห
ตายตายแล้วจะกลับบ้านยังไงแล้วเนี่ย
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ช่วยกูด้วย
กลับบ้านไม่ถูกนี่
ทำไม
แล้วไปบ้านเนี่ย
มีบ้าน
มีอะไร
มีบ้าน
พาไปบ้านได้
ใช่ตูถึงฟาก
ปากถึงเข้า
โอเค
ไปถึงได้กินข้าวเลย
ได้กินเลย งั้นตามมา
ไปโอ้ยไม่อดแล้วไม่อดแล้ว
ไม่อดแล้วมีข้าวกินแล้ว
ดูสิน่ะจะป่านนี้แล้ว ทำไมพี่ถึงยังไม่มาอีก
แฟน ถึงแล้วไงที่บ้านเนี่ย
มาถึงไหนเนี่ย
ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแบนแล้ว
โอ้ถึงบ้านแล้ว
สัญญากันแล้วว่ายังไง ตูถึงฟ้า
ปากถึงข้าว
โอ้ยได้กินข้าวได้กินข้าววันเนี้ย
เอาไปเลย แน่นอน
เดี๋ยวจะให้น้องสาวมารับนะ
มีน้องสาว
โอ้โหอย่างนี้สวยอะ
จะพูดไปมีน้องสาวอย่างนี้พี่สุดหล่อ น้องสาวนิสัยเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยอย่างกับผ้าพับไว้เลย
จริงสิ
โอ้โห
กุลสตรีไตล้วนๆ
กุลสตรีไตตนดวน
กุลสตรีไทยล้วนๆ
และเป็นพูดเพราะมาก
ไป จริงสิ
จริงๆรอนะได้ให้น้องมารับ
ไป ไปพาน้องสาวมาต้อนรับมา
เป็นกุลสตรีไทยล้วนๆ
แน่นะ
มีข้าวกินแล้ววันนี้พี่
เย็นจนป่านนี้แล้วไม่รู้
ไม่อด
สบาย
ว่าก็ อ้าวกลับมาแล้วเหรอพี่แล้วไหนเงินล่ะได้กลับมาหรือเปล่า
กลับมาแล้ว เงินไม่มีครับ
อ้าวเงินไม่มี
ไม่มีเงิน
แล้วได้งานหรือเปล่า
ไม่ได้งานแต่มีเพื่อนมา
อ้าว ไม่ได้เงินไม่ได้งาน
ใช่
มีเพื่อนมา
มีเพื่อนมา
ที่บ้านอ๋อทุกวันนี้บ้านรวยหรือยังไงข้าวมีเยอะหรือยังไงน้าได้รู้ไหมเนี่ยฮะว่าทุกวันนี้เงินทองก็ไม่มีและยังจะพาเพื่อนมาเกาะกินอีกอ๋อฉันให้ไปหาเงินหาทองแล้วพี่
เอา อีหาลากไส้ กูไม่รู้ไปรับเพื่อนกูด้วยเดี๋ยวกูไปหาที่นอนไปก่อน
ดูสินะ ฉันอยากรู้จังเลยไอ้สองคนที่มา
ไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะ
เงียบไปเลย
ด้วยเนี่ยมาเป็นใคร คอยดูนะ
จะได้กินไหมเนี่ย
ถ้าฉันเจอหน้านะฉันจะไล่กลับไปให้
เดี๋ยวจัดการให้
ตะพดหนี้
แต่งตัวให้เรียบร้อย
อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จักเกรงอกเกรงใจเจ้าของบ้าน อ๋อ สภาพแบบนี้เหรอเนี่ยที่มาบ้านฉันโอ้ตายแล้วดูสินะมองตั้งแต่ตีนจดหัวหัวจดตีนนะแล้วก็ตีนจดหัวหัวจดตีนเนี่ยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่หัวนี่ตีนจะไม่คุณไม่ทุนหัว
โทษที
จ้า
ก็เห็นหน้าเหมือนตีน นี่
ลองขอข้าวกินก่อนสิล่ะ
เธอใช่ไหม ที่มากับพี่ชายฉัน
อะไรจ๊ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะตอนนี้บ้านฉันไม่ต้อนรับใครทั้งนั้น
เพราะอะไรจ๊ะ
น้ำไม่ไหลไฟดับข้าวดิบไม่ต้องแดก มาทางไหนไปทางนั้นไป
จะได้กินไหมเนี่ยแม่วันนี้
ไปสิ
โทษท่านชื่ออะไรเนี่ย
ฉันเหรอชื่อสบาย
แม่สะบัด
ตายแล้ว ชื่อสบาย
แม่สะโบก
เรียกใหม่สิชื่อสบาย
สบาย
เออถูกแล้ว
ก็ถูกแล้วนี่เนาะ
กลับไปสิยืนทำไม
น้ำไม่ไหล
ใช่
ไฟดับ
ใช่
ข้าวดิบ
ไม่ต้องแดกไง
ไอ้น้องชาย
เป็นยังไงพี่เบง
ทำท่าจะอยู่ไม่ได้แล้ว
ทำไมกันล่ะ
น้องสาวเขาบอกมาว่า น้ำไม่ไหลไฟดับข้าวดิบไม่ต้องแดก
โอ้ย พี่ เรามาเจอเขาเนี่ยเราหลงทางมาคุยกับเขาดีๆหน่อยเพื่อเราเนี่ยจะได้กินข้าวได้ที่อยู่อาศัยบ้าง
คุยดีแล้วนะเนี่ย
พี่ไม่รู้เรื่องเอางี้พี่หลบไปเลยเดี๋ยวผมจัดการเอง
เดี๋ยวก็เจอแล้วน้ำไม่ไหลไฟดับข้าวดิบไม่ต้องแดกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองคุยดูแล้วกัน
ได้คุยให้กินได้ก็แล้วกัน
อยากจะรู้นะว่ามันจะไปไหมไล่ขนาดนี้แล้วมันยังไม่ไปนะฉันจะตี
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่ออายันนะครับ
โอ้โห อย่างนี้เขาเรียกตอแหลฉุกเฉินต้องเรียก1669วิว
ทำไม โอ้ย อะไรนะเป็นอะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ ย อะไรเนี่ย จะได้กินข้าวไหมนะแม่ไม่รู้จะได้กินอะไร
โอ้ย โอ้
รูปหล่อ
ครับผม
หาหนังกระติกไม่ได้
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเม็ดอะไรอยากรู้จังเลยอ่ะ
อะโถสบายอันนี้ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้
เขาก็เรียกว่าเม็ดคิตตันนะสิ
เรียกว่าเม็ดคิตตัน
อ้าว มันจะตกใจอะไรวะน่ะ
เรียกว่าเม็ดคิตตัน
ตกใจอะไรล่ะ อ้าว
เจอคนหล่อไม่ได้
เราก็ไม่เคยเจอผู้หญิงนะแม่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
รูปหล่อ
ครับผม
หาอย่างหนังกระติกไม่ได้ดีด
ไอเนี่ยเขาเรียกว่าขนอะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอ
จ้า
อะโถ อยู่บ้านไม่มีรู้จักเลยเหรอ
ไม่รู้เลย
ไอเนี่ยเขาเรียกว่าขนตา
เขาเรียกว่าขนตา
ขนตา
หาอะไรดีดได้วะเนี่ย
โอ้ ตายตายตาย หลงทางมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ขนตาไปแล้ว เจอรูปหล่อไม่ได้
โอ้
โอ้อุ้ย
พอรูปหล่อ
อะไร ครับผมมีอะไรก็รีบๆพูดมาด้วยครับ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าหัวอะไรอ่ะ
เนี่ยใครๆก็รู้ว่าเขาเรียกว่าหัวเข็มขัด
หาหนังกระติกไม่ได้
เขาเรียกว่าหัวเข็มขัดเหรอ
หัวเข็มขัด
ตรงไหนได้วะเนี่ย
ว้ายตายแล้วหัวเข็มขัด
โอ้โหไม่คุ้นหัว
อะไรกันเนี่ย
นี่
พอแล้วเลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่น
ไอ้หัวล้าน มึงเนี่ยกินเล็กกินน้อยตลอด
ธรรมดาโจ๊กก็ไม่ค่อยได้อะไรกับเขาหรอก
พี่ชื่ออะไรเหรอ
ผมมีชื่อว่าอายันครับ
ชื่ออายันเหรอ
ชื่ออายัน
เขาชื่อสบาย
อ๋อชื่อสบาย
อายันหวัดดีจ้า
โอ้ไม่ต้องขนาดหนึ่งขนาดนั้นก็ได้
ชื่ออายัน
ชื่ออายัน
ชื่อสบาย
ชื่อสบายนะ
หวัดดีจ้า
อ๋อครับไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
อายันเหรอ
ชื่ออายัน
สบายหวัดดี
เราชื่อแบ่งจ้า
ไม่ได้ถาม
อุ้ยสองเหม่งแล้ว
อายัน
ว่ายังไง
จับสิ
ผมไม่จับอะไรอายเขา
จับสิ
ไม่จับ
เอ๊ะจับโห
งั้นจับ
ว้ายไปแล้ว
อ้าว
น้องอาม
ทำไมอ่ะ
นี่อัดซีดีนะเนี่ย
อ้าว
ทำไม
ก็บอกว่าให้จับสองรอบผมก็บอกไม่จับแล้วก็บอกอยู่ดีก็ให้จับ
นี่ โอ้ยเขาเห็นกันทั่วประเทศหมด
นี่
ก็เลยจับมาสิ
น้องอามทำไมจับนมอย่างนี้บ้าหรือเปล่าเนี่ย
จะให้จับนมแบบไหนแล้วจับนมอย่างนี้อ่ะ
อ้าว
จับแล้วมันเสียหายตรงไหนเล่า
ถูกต้อง
จับแล้วก็ไม่ได้เอาหมาจับแล้วก็อยู่ที่เก่านั่นน่ะ
มีเหตุผล
เออ จริง
ร้องโวยวายไปได้
โวยวายไปได้
สงสัย
สงสัยอะไรเล่า
สงสัยในตัว
สงสัยอะไร
สีรุ้งมันขี้สงสัยผิวเนื้อนมไข่ลูกหัวไข่กันเล่า
เฮ้ยยั่วอย่างนี้
กินอะไรต้องรอน่ารักในท้องไอปากรักน้องหรือเปล่า
เฮ้ย พี่อายเขาเนี่ยพี่ทำอะไรนะเลยเอ้า เอ๊บอกว่าออกซีดีสองครั้งแล้วเนี่ย
รักนางโกงเถิดพี่จ๋า
อายเขาเอ้า ผมบอกว่าผมอาย
เอ๊ะ
พี่ไม่ฟังปะโต
จะให้พี่มาดื่มนมจากเต้าสีลุงเนื้อทองหน้าลูกหน้าลองหน้าโลมหน้าเรา
อย่า
ขอให้พี่นั้นโอเคมารักนางกงลิเก เถิดหน้าไม่เศร้า
เบง
ชักชวนทำไมยืนเฉ
ดูสินะอะไรนะ
ย
เลิกเล่นเลิกเล่น อะไรดูสินะโอ้โห
สงสัย ไม่เคย อายาน
ไม่เอาผมไม่ อะไรวะยังไง
มามะ
อะไรโอ้ยอะไรอะ
มามะ
อะไรพี่เบ่งเป็นอะไร ดูสินะดูสินะ
มาแล้ว
เห็นแล้ว
มาดิ
เป็นยังไงไปผมไม่ไปผมไม่ชอบ
ไปสิเข้าไปสิเข้าไปสิบอกไม่เข้าไม่เข้าเหรอเดี๋ยวกูเข้าเอง
ผมกลัว โอ้ย สะดุดอะไรเนี่ย
ตลอดเลย
ไม่ได้เรื่องเลยพี่มายืนตรงนี้เลย
หายเป็นหวัดเลย
สงสัยไม่เคย ได้กินนมจากเต้า
นี่บอกให้หยุด
ยืนซึม
จะหยุดหรือไม่หยุด
ลืมเซ็กหรือว่าติพี่เล็กหรือไงกันเรา
ผมว่าผมไม่ชอบ
ขอให้พี่
รู้ไหมว่าไม่ชอบอ่ะ
นั้นโอเคมารักนางโกงลิเก
เฮ้ย พี่
อุ้ย
โอ้โหใส่เลยเร็ว พี่เจือกเอ
ใครกระตุกเนี่ย้
ย นี่เราเล่นออกซีดีเนี่ยช่อง40 50ออกไปทั่วประเทศไทยพี่ไม่อายเขามาเลยไงมาใส่กางเกงในเล่นเนี่ย
ถามจริงๆฮะน้องอาร์ม
ทำไม
ใครจะไม่ใส่เกงในเล่นละใส่มาหรือเปล่าเล่า
ก็เมื่อกี้ผมเห็นพี่ใส่กางเกงในเนี่ย
นี่ไม่ใช่
มันจะไม่ใช่กางเกงในได้ยังไงพี่จะมาเถียงผม
นี่ไม่ใช่เกงในเสื้อกล้ามเอาติดมา
เถียงข้างๆคูๆอย่างนี้พี่บอกว่าเป็นเสื้อกล้าม
เสื้อกล้าม
ไหนพี่เปิดให้ผมดูสิ
อายเขานะ
ไม่ต้องอายไหนๆบอกว่าเป็นเสื้อกล้ามอ่ะ
ไป เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะ
งั้นใส่ให้ดูเลย
จริงนะไม่อายเขานะคนดูเยอะแยะทั่วประเทศนะ
จริง ถ้าไม่ใช่กางเกงในพี่ก็ไม่ต้องอาย
นี่ถ่ายที่ไหนแล้วเห็นไหมเนี่ยนี่เขามีกางเกง
อ่ะอันนี้คือกางเกง
ใช่
แต่สีแดงนะกางเกงใน
เสื้อกล้ามเอาไม่เชื่
ยังจะเถียง
อจะใส่ให้ดู
งั้นลองใส่สิ
เดี๋ยวจะหาว่าเรานั้นเล่นหยาบคายบอกว่าเสื้อกล้ามก็เสื้อกล้ามสิ ไม่เชื่
จะมาเสื้อของเสื้อกล้ามได้ยังไงล่ะเนาะ
อกันเลยเนาะ แล้วเขาจะเชื่อกันไหมเนี่ยคนดูเนี่ย
แต่ละคน
นี่เสื้อกล้ามเห็นไหมเล่า
เฮ้ย
นี่ดึงเซ่
เฮ้ย
นั่น
โอ้โห
เห็นไหมเนี่ยเสื้อกล้าม
ใช่จริงๆผมไม่เถียงแล้วไม่เถียงแล้ว
เฮ้ย อายเขาเนี่ย
ยืนทำเบอร์ นี่เสือหรือบอง
ไม่บ้อง
หมด รูป
โอ้โห
ไม่พองหรือพี่
ห้องสิ
เธอลูกคำน้องมาลองตรงนี้
ไม่ลง
จะร้องว่าที่นี่แอบนิ่ง
ยั่วอย่างนี้
อยากให้พี่กอดนอนกก
อายเขาวะเนี่ย
อยากให้ พี่ยกปืนยิงปืนยิง
สามหาว ไม่เอา ไม่ชอบ ได้ฟังนางเอก หน้าใหม่
ป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มาสาธยาย หยิบยก พี่นี้มีปืน M16
อุ้ยจริงอ่ะ
ไม่อยากจะยก มายิง
ยกมาโห
เพราะปืนของพี่ มันมีรายแบบ
แบบไหน
เห็นแล้วน้องแทบเป็นลม
มันเป็นลมเลย
ลูกเก้ามม
สุดยอด
พี่ก็มีให้ชม
มีจริงอ่ะ
น้องต้อง สุขสม ทุกสิ่ง
จริงเหรอ
แต่พี่ไม่อยาก รุนแรง
ค่อยๆค่อยๆ
พี่ไม่ได้แกล้งคุยโว
โหจริงเปล่า
อันตัวของพี่ ชอบปืนลูกโม่ พี่ไม่ได้โม้หยอดมิ่ง ลูกปืนของพี่ มันคมทุกเม็ด ลูก357ของจริง
ของจริงด้วย
ไอ้
อายันเจ้าเบงเอ้า
ว่าไงเพื่อน
เรียบร้อยดีไหม
อะไรเรียบร้อยเรามาจัดการเลยสินะ
ยังไม่เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยไหมนุ่นที่นอน หลังบ้านจัดไว้ให้แล้วไปนอนเลย
จัดที่นอนไว้ให้แล้ว
ไม่เอาหรอกยุงเยอะ
เยอะเปล่า
ขอนอนในซุ้มกระต่ายได้ไหมน่ะ
อันนี้มันสุ่มไก่
สวมไก่
อ้าว ก็ไม่รู้เห็นมีกระต่ายอยู่
เอาไก่ไปผัดแล้วเหลือตั้งกระต่ายไว้
จริงสิ
จริงสิ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเตรียมที่หลักที่นอนไว้แล้วใช่ไหม
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
เดี๋ยวอายันกับพี่เบงเนี่ยจะไปพักผ่อนกันนะไปงั้นเราไปพักผ่อนกัน
โอเค
พักผ่อนก็นะ
หลังบ้านนะ
หลังบ้านไปงั้นเราอย่ารอช้า
จ้า
อย่าเลยไปล้าวเป็ดนะ
เนาะ แหมน้องสาวพี่อะ
ทำไมอะ
ไว้ใจไม่ค่อยได้เลย
ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้
ไป
เหมือนจะเสียพรหมจารียังไงก็ไม่รู้เราเนี่ยไป
เฮ้ยเราไปพักผ่อนนั้นก่อน
จะไป
จ๋า
ส่วนน้องอะนอนนี่ นอนกับพี่นี่
อ้าว ก็ที่นอนหนูพี่ก็ไปนอนที่อื่นซิ
ไม่ได้ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้เรื่องอะไรล่ะ
ดูแล้วมึงจะแลดเงียบๆยังไงก็ไม่รู้
พี่กลัวฉันมีผัวหรือไง
ถ้ากูไม่นอนด้วยมึงคงจะเสียสาวที่ราวตะพานแน่
ตายแล้ว
นอนกับกู
โอ้ยนอนก็นอนนอนแล้วพี่ก็นอนนะ
รู้แล้ว
หลับด้วย
ก่อนจะนอน
ทำไม
กูขออนุญาตก่อน
ทำอะไรเนี่ย
ล็อกมึงไว้ก่อน
โอ้ยเอาล็อกเลย เอ้าแล้วบอกจะล็อกฉันไง
ไม่ได้อย่ากันมึงหนีเอาขามา
แต่เล็กจนโตพี่ชายฉันไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
กระโปรงนี่แหเผาก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวเนี่ยเขาเรียกแฟชั่น
อย่าให้รู้นะกูเป็นคนหูดีนะ
หูดี
เป็นคนหูดี
โอ้แม้แต่แมลงวันบินผ่านก็ได้ยินว่างานเถอะ
มดคุยกันได้ยินเลยนะ
ได้ยินขนาดนั้นเลย
อย่าทำอะไรเสียงดัง
ดูสิน่ะ ขนาดมดคุยกันยังได้ยิน แล้วกุญแจห้องอะไว้ไหนก็ไม่รู้ อย่าเสียงดังไปนะ ขนาดแมลงวันบินผ่านยังได้ยินเลย
กูได้ยินนะมึงได้ยินไหมนะ
ฮะอะไรฉันนอนอยู่เนี่ยฉันกำลังฝันเลยเนี่ย
ได้ยินไหมนะเสียงมดมันทะเลาะกันนะได้ยินไหม
พี่หูดีขนาดนั้นเลยเหรอ
หูดีมากๆ
อะไรมดทะเลาะกันยังได้ยิน พี่
มึงเห็นไหมนะเห็นไหมนะแมงวันบินผ่านมึงเห็นไหม
ฉันไม่เห็นแล้วฉันจะนอนพี่จะตื่นมาทำไมนอนไม่ได้แล้วดึกแล้วเนี่ย
หูดีนะ
จะได้ออกไปไหมเนี่ยวันเนี้ย ไหนวะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยกุญแจเนี่ย ตายแล้ว กุญแจอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยน่าเกลียดจังเลยอ่ะกุญแจอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย ไขก่อน มัดเชือกฉันนี่ ตายแล้ว เดี๋ยว พี่ฉันขอโทษนะ แป๊บนึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องไปพี่ก็ฉันรักของฉันนะฉันขอโทษนะพี่นะ หลับให้สบายนะมดมันคงไม่กวนพี่แล้วแหละ
ได้ยินไหมนะเสียงแมงวันบินนะ อีสบาย เอา ไปไหนอีน้องเวนเดี๋ยวถ้ากูเจอแล้วมึงใครดูนะ ปัดกูอีก ถ้าเจอแล้วน่าดู